มีข่าวครึกโครมและก็พิสดารในรอบสัปดาห์นี้ก็น่าจะเป็นเรื่อง เสี่ยอั๋นนักธุรกิจพันล้านจากสมุทรสาคร ตามไปฆ่าชู้หรือฆ่ากิ๊ก ของเมียตัวเองที่ รีสอร์ทคาอ่างกุชชี่ ถึงขอนแก่นนั่นแหละครับพาเมียขับรถหนีไปนะฮะ แต่ก็ไม่รอดฝีมือตำรวจไทย ก็เป็นเรื่องเขย่าขวัญสังคมนะเป็นเรื่อง ความวิปริตบางอย่างของสังคม แล้วก็ความวิปริตในจิตใจคนยุคนี้โดยเฉพาะยิ่งคนไทยที่นับวันจะสร้างปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดขึ้นทุกวัน เรื่องนี้ก็เหมือนนิยายเน่าในทีวีครับ เมื่อเสี่ยอั๋น เสี่ยที่มีธุรกิจนับพันล้านที่พ่อแม่ สร้างไว้ให้ ก็มีเมียจดทะเบียนเป็นตัวเป็นตนครับ แต่ก็เมียไม่จดทะเบียนไม่รู้ว่าอีกเท่าไหร่นะเมียคนนี้ก็ ชื่อเจ๊ก้อยครับ ธรรมดาครับ การที่อยู่กับเสี่ยมีตังค์เยอะๆนะอารมณ์เสี่ยก็คงจะเอาใจยากอยู่ เพราะนั้นก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นปกติระหว่าง เสี่ยกับเมียคนล่าสุดไม่รู้ทะเลาะกันยังไงเสี่ยก็ดันจับได้ว่าเมียตัวเองเนี่ยน่าจะ มีกิ๊กเก็บไว้ ตามตรวจก็พบว่าเมีย ไปจองรีสอร์ท ไว้ล่วงหน้านะฮะที่ขอนแก่นนู่น ก็คงเดาได้นะครับว่าไม่น่าจะ ไปนอนคนเดียวเมียเสี่ยซึ่งรู้จักกันในนามเจ๊ก้อยครับ ก็คงจะมีประวัติ ไม่เบานะฮะทำให้น่าจะเดาอะไรไม่ยากเสี่ยแกก็เลย ติด จี พี เอส ไว้ที่รถยนต์ของเจ๊ก้อย แต่เจ๊ก้อยก็ไม่ธรรมดาครับนางก็รู้เรื่องก็ไปจัดการถอดเรียบร้อย แต่ประเด็นคือเหตุไฉนเจ๊ก้อยถึงไปโพสต์ไปจองรีสอร์ทในเฟซ จนกระทั่งเสี่ยก็รู้ความเคลื่อนไหวนะครับว่าเจ๊ก้อยเนี่ย ไปจองรีสอร์ทที่ไหนวันไหนนะครับ เสี่ยก็ตามไปครับตามไปแล้วก็จองที่ เดียวกันอีกต่างหากแต่ว่ารอบแรกเสี่ยจองไม่ได้เสี่ยก็เลยไปจอง รีสอร์ทใกล้ๆนะครับก่อนเกิดเหตุ สามสี่ วันฮะจากนั้นแกก็ขอยืมมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านนะครับ ก็ชาวบ้านให้ยืมไม่ยากเพราะว่าแกขับเบนซ์มา พักรีสอร์ท แล้วแกก็ไปตามหาเจ๊ก้อยไปถามชาวบ้านว่าเห็นคนนี้ไหมนะฮะมาตามเมียก็รู้ว่า เจ๊ก้อย คงจะมาพักที่รีสอร์ทที่จองแน่นอนสุดท้ายในวันเกิดเหตุ เสี่ยก็สามารถจองรีสอร์ทที่เดียวกับเจ๊ก้อยได้ เพราะว่าไม่รู้โชคดีหรือโชคร้ายก็มีการหลุดจองเกิดขึ้นจากผู้ที่จะมาพัก เสี่ยก็เข้าไปพักตั้งแต่เที่ยงยังกนัดกันไว้ครับบ่ายสองเจ๊ก้อยก็ขับฮอนด้าสีขาวพร้อมกับ พาหนุ่มน้อยหน้ามนนะ หน้าเด็กครับข่าวว่าอายุเพียงยี่สิบเจ็ดปีในขณะที่เจ๊ก้อยเองก็อายุ สามสิบเก้าปีแล้วหรือว่าอาซ้อชอบกินเด็กก็ไม่รู้ คือแบบนี้คนยุคใหม่ก็คงทำกันแต่คนยุคเก่างงครับเพราะว่าคนยุคเก่านี่มีแต่ ผู้ชายพาสาวเข้ารีสอร์ท แต่ยุคนี้ก็สาวพาหนุ่มเข้ารีสอร์ทแล้วก็ได้แจ้งแก่นักข่าวในภายหลังว่าคนนี้เป็นแค่น้องสนิทเท่านั้นเองครับก็ ก็งงนะฮะน้องสนิท พี่น้องคนละท้องนะครับคนละเพศสนิทกันแบบไม่มีอะไรกันแล้วก็ไปเปิดรีสอร์ทพักด้วยกันนอนด้วยกันก็มีด้วยนะครับคนโบราณก็ตามไม่ทันแล้วครับ ตามข่าวรีสอร์ทนี้ก็โรแมนติกซะด้วยครับเป็นหลังเดียวนะฮะห้องละหลังแล้วก็ มีอ่างกุชชี่อาบน้ำนะฮะอยู่ติดกับห้องนอนสามารถเปิดทะลุกันได้แล้วก็เป็น outdoor ครับเปิดม่านออกมาจาก นอกบริเวณรีสอร์ทได้นะครับพนักงานรีสอร์ทก็เล่าว่า เมื่อเช็ค ตามข่าวก็ปรากฏว่าเสี่ยนั้นได้พาเจ๊ก้อยขับรถหนีจากรีสอร์ทนะจากขอนแก่นตอนสองทุ่ม ทะลุไปทางภาคเหนือนะสุดท้ายนะฮะ เย็นของอีกวันหนึ่งก็ เสี่ยกับเจ๊ก้อยก็ถูก จับกลางถนนหลวงในเขตลำปางครับก็ไปกันอย่างเปิดเผยนะเรียกว่าดูหมิ่นตำรวจไทยเกินไปครับ สุดท้ายก็ไม่รอดตำรวจก็จับกันกลางถนนนะฮะสอบสวนก็ได้ความตามที่กล่าวมานะครับ เพียงแต่ไม่รู้ว่าเหตุที่มายิงน้องชายคนสนิทของเจ๊ก้อยนั้นนะ ก็เป็นเพราะอะไรหึงหวงหรืออย่างไรนะครับก็ไม่มีการทุบประตูไม่มีการต่อสู้นะยิงกันแบบง่ายๆตายกันแบบ สงบสงบนะเหมือนกับว่าน้องชายจะไม่รู้ตัวมาก่อนนะครับแล้วยิงเสร็จก็ไม่ปรากฏว่ามีการทุบตีเจ๊ก้อยไม่มีการทำร้ายร่างกายมีแต่ว่าจูงจูงมือขับรถหนีเลย เรื่องนี้ไม่ว่าสาเหตุจะเป็นอย่างไรแต่ว่าตามหลักฐานทั้งหลายที่ปรากฏ นะก็เชื่อได้ว่า เสี่ยอั๋นนี่แหละครับ เป็นคนฆ่าน้องชายสุดเลิฟของเจ๊ก้อยแน่นอนนะและตามพฤติการก็เห็นได้ชัดว่า เสี่ยมีการวางแผนมาเช่ารีสอร์ทล่วงหน้าหลายวัน ลักษณะแบบนี้ทางกฎหมายก็ถือว่ามีการไตร่ตรองไว้ก่อน โทษฐานฆ่าคนตายนะครับสูงสุดก็ประหารชีวิตลดลงมาก็ศาลก็สามารถที่จะลดโทษ จำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกยี่สิบปีก็ได้ตามแต่กรณีครับ แต่หากว่ามีการคิดหรือวางแผนหรือไตร่ตรองไว้ก่อนอันนี้ ประหารชีวิตสถานเดียวครับเรื่องนี้ดูแล้วไม่เห็นทางรอดของเสี่ยว่าจะรอดคุกได้อย่างไร ต่อให้ทนายเทวดาก็น่าจะไปไม่รอด ดีที่สุดก็คือรับสารภาพครับศาลก็อาจจะเมตตาบ้างแต่ไม่รู้ว่าศาลจะลดโทษได้แค่ไหนเพราะว่ากฎหมายก็ไม่ได้เปิดช่องไว้นักนะครับ มีทางเดียวก็คือ ต้องอ้างบันดาลโทสะ ที่เมียมีชู้ กับอ้างป้องกันสิทธิ์ที่บุคคลอื่นมาละเมิดสิทธิ์ของตัวเองซึ่งเป็นสามี เพื่อไม่ให้มีใครมาแย่งสิทธิ์ของตัวเอง แต่เรื่องบันดาลโทสะนั่นนะครับกฎหมายบอกว่า สามารถที่จะลงโทษเท่าใดก็ได้นะครับเพราะถือว่าเป็นการ ถูกข่มเหงอย่างร้ายแรงโดยไม่เป็นธรรม ซึ่งการที่ เมียมีชู้ก็พอจะเข้าลักษณะอยู่นะครับแต่ฎีกาก็บอกว่าการบันดาลโทสะกรณีเมียมีชู้นั้นต้องเห็นขณะกำลังร่วมเพศอยู่ครับถ้าไม่เห็นตอนร่วมเพศก็ไม่เข้าข่าย บันดาลโทสะก็คือ บันดาลโทสะก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ ส่วนการป้องกันสิทธินั้นนะครับก็ต้องป้องกันก่อนจะพบว่าไอ้หนุ่มเป็นชู้ แต่เมียบอกว่า แล้วก็เสี่ยก็ไม่ได้ไปทำอะไรกันก่อนที่จะเกิดเหตุที่สงสัยว่าจะมีชู้ เพราะฉะนั้นก็อ้างป้องกันก็คง คงยากครับ เรื่องนี้ไม่รู้จะอ้างลดโทษเพราะเหตุใดจะปฏิเสธก็ไม่รู้จะอะไรไปสู้จะหนีก็น่าจะไม่ได้ประกัน ก็คงจะต้องลงคุกตั้งแต่วันนั้นครับและก็ตลอดไปอย่างน้อยๆก็แปดปีแล้วครับเพราะว่า มีระเบียบของราชทัณฑ์นะฮะถ้าจะลดโทษได้ก็ต้องจำคุกแปดปีขึ้นไป หลังแปดปีแล้วค่อยว่ากันครับ ส่วนเจ๊ก้อยนั้นจะโดนด้วยหรือไม่อันนี้ก็ต้องดูครับว่ารู้เห็นเป็นใจกับเสี่ยหรือเปล่า หากรู้เห็นเป็นใจนะครับก็ถือว่าเป็นตัวการ ก็โดนโทษเท่ากันครับ แต่ว่าถ้าเป็นคนเปิดประตูให้ยิงน้องชายสุดที่รัก ก็เป็นผู้สนับสนุนก็โดนโทษสองในสามครับ เรื่องนี้สรุปได้ว่าเสี่ยมีโอกาสรอดประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนเจ๊ก้อยหากไม่ให้การ ตามความจริงมีโอกาสโดนในฐานเป็นผู้สนับสนุนครับ แต่หากยอมรับความจริงว่าแอบพาเด็กมากิน แล้วก็อาจจะต้องการประชดเสี่ย เสี่ยมาถึงก็ไม่ได้นัดแนะกัน เสี่ยจะยิงก็ไม่กล้าห้ามอย่างนี้เจ๊ก้อยก็อาจจะไม่ต้องรับโทษตามกฎหมาย แต่แน่นอนครับเสี่ยก้อยจะต้องรับโทษกับสังคม ไม่สามารถที่จะสู้หน้าใครได้อย่างน้อยก็ช่วงระยะเวลาพอสมควรแล้วครับ เจ๊ก้อยก็ต้องเลือกเอานะครับว่าจะอยู่ในคุกจริง หรือจะอยู่ในคุกของสังคมครับ นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า มีปัญหากับเมีย เมียไปหลอกกินเด็กแม้จะแค้นแสนแค้นก็ปล่อยนางไปเลยครับเมื่อนาง ไม่รักดี เก็บไว้ก็คงจะวนเวียนกลับไปหาของเก่า ศักดิ์ศรีอาจจะมีครับแต่ว่าถ้าต้องแลกกับคุกระดับเสียพันล้านนะครับหาเมื่อไหร่ก็ได้สวยเท่าไหร่ก็ได้ทั้ง นางงามนางแบบแค้นสักพักใหญ่แต่ก็ ยังสามารถอยู่นอกคุกกับลูกสาวสบายๆส่วนเจ๊ก้อยที่มีปัญหากับ ผัวนะครับก็อาจจะมีปัญหาเรื่องผัวมีกิ๊กมีเมียน้อยก็เป็นเรื่องของเสี่ยเลี้ยงเด็กก็ควรจะมีสตินะครับทนไม่ได้ก็ขอเลิกเรื่องนี้ก็จดทะเบียนสมรสแล้วถ้าเลิกได้ก็ขอเงิน ค่าเลี้ยงดูอีกไม่น้อยละครับสำหรับเสี่ยพันล้านนะครับแล้วก็สามารถที่จะไปกินเด็กอ่อนๆได้สารพัดจะเลือกนะครับ ส่วนไอ้น้องคนตายก็สอนให้รู้ว่าการที่เป็นคนหล่อขาวตี๋เป็นออปป้าเหมือนอ่า เกาหลีซึ่ง เจ๊เจ๊สาวแก่แม่ไม้ก็อยากกิน ก็ต้องไต่ตองมีสติครับเจอแก่ๆอายุสามสิบเก้าปี สวยสด มีเงินแต่งตัวไฮโซ มีรถใหม่ใหญ่โตเปไม่อั้นอย่างนี้ ก็พึงตระหนักว่าอย่างนี้ก็ต้องมี ปลอกคอครับจะไม่มีคนเลี้ยงได้อย่างไรเมื่อไปยุ่งกับเด็กของเสี่ยนะฮะ เสี่ยเจอ เรื่องแบบนี้เสี่ยเลี้ยงเด็กได้ เสี่ยก็ไม่ยอมให้ใครมากินเด็กของเสี่ยได้หรอก ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต แต่อย่างว่าครับเมื่อมีกิเลสมาปัญญาก็หายคนไม่เกี่ยวก็พูดได้คนอยู่ในเหตุการณ์ก็คงระงับอารมณ์ และสติไม่ได้ก็มีจุดจบแบบนี้กันละครับ สุดท้ายก็สงสารเจ้าของรีสอร์ทครับเพิ่งเปิดมาเดือนเดียว เห็นข่าวว่าหลังเกิดเรื่อง มีคนมาบอกเลิกต้องคืนเงินจองตั้ง ห้าแสนบาทนะครับ จากนี้ไปก็คงจะไม่มีลูกค้าไประยะเวลาพอสมควรแล้วครับเรื่องแบบนี้คนไทยกลัวครับถึงแม้ จะพิสูจน์ไม่ได้ว่าผีมีจริง แต่คนไทยก็กลัวผีครับ